สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
วันนี้เขามาหาป่าทุกคนเขาจะมาตุกีลุงเลยทุกคน
มือ อยู่หนองหนองซาตัวเองเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งมามันสิมีป่าอยู่
มาลุ้นเบิ่งว่ามันสิได้หรือว่าทุกคนเฮาสิ หาตึกป่าหาปลาเมื่อกินเนาะเพราะว่ามาตอนเที่ยงท่านได้กินข้าวเนาะ
น้ำก็เยอะแห้งแล้วทุกคน น้ำพายนะ
ทำปีนี้
คัน
นั่งกัน
ปีนี้นะ
ไปนะนั่ง
จะได้เงินจกแบบ จกให้มันเลิกๆ
จิลุงกับจิลุงอีแม่ทุกคนเดี๋ยวลองไปตึกเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่เนาะ
จกมันเลิกๆให้มันบีแห้งเลย
ตึกเอาลงไปทางนั้น
เดี๋ยวฉันจะลองหว่านแหก่อนนะคะ
อยู่วนกับเพิ่งก็ได้ไปเลย พันละ
ตัวมีกุ้งมีหอย
พี่พี่พี่ลงได้ ได้เงียบเงียบเงียบ
ก็หว่านแหไงหน่อย
ลงแล้ว เดี๋ยวฉันบอกให้ก็ได้
ลงไปงมน้ำ
ได้เลยฉันลงไปงมให้
ณเขตหลังชา
นี่มีปีงที่นี่
นี่
นี่มีปีงที่นี่หูกบ นี่หู
ป่าพี่ใหญ่เด้อผมเขตน้ำเป็นแห้ง
ลองเลยเป้งลองเลย ค่อยสิไปทางงมป่าคอยง่ายมากหอดแล้ว
งอปิ่งจับทุกคน
โคก็พี่ดื้อมาอีบ่ดำ
ป่าคอยง่ายมากหอดแล้ว
สำคู่และสะดำ
คู่ ไปได้ทางงมป่าไปแล้วไป มันดีดื้อดอก ฮันกู ว่านที่เขาเป็น
น้ำกระแห้งทุกคนดีเพ่ของโดเข้า
หวานบ่เป็น
สาวเป้สาวพ่อสาวผู้ไทย
ซ้ำ
เนาะ พัดเนาะ สาวเป้สาวพ่อสาว
เป็นอยู่บ่ ผู้ผู้น่ะหาจุกมันนะ
เอาเลย โอ้ดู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 ตุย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 
โอ้
ได้มันเกาะตรง
เดี๋ยวตัวนึงตัวมือทำเซอร์เธอเลย
หอยก็เอาด้วยหอย
จะต้นจะเลย ได้ได้ตัวจิลุงนะ
เพราะชมอีกแล้ว
ผู้ที่น้ำป่านเริง
น่ะ
เลยเลย ดำแล้ว
โอ้ อ้าไปวะเลย โอ้ เออค่ะโต ที่เลิกจะเหนะ ไม่ค่อยที่เลิกจะเหนะ
อืม
โอ้โห ไม่ได้จิตติ่งมัน
มีได้
ขอแค่อย่าดึงเส้นมัน จับมันขึ้นมา นี่นี่
อืม
ทางนั้น โก้ดำ
โอ้
เข้านี่ตัวนึงนะ ไปย่อที่ลงก่อน ไปเอาขึ้นนะจ๊ะ จะขึ้น ย่อเอาละค่ะอ้อ
ทุกคน นี่นี่สองตัวบาทเดียว เอาคู่มาดัน
ว้าวเอาคู่มาแน่
นี
คู่ทะเล่ ไม่ว่าง คู่นั่น ไม่ว่าง ไม่วางอีกละ
นี่ ทุกคน สองตัวบาทเดียวเลย
แกง แกงขึ้นมาแล้ว
เอาคู่มาเร็ว
อย่ามันปล่อยไปสิเป็นก็ทำ
เปิดไปสิโอ้ยเอาคู่มาเอาคู่มา
ทุกคน
นี่ทุกคนเอาขึ้นมาแต่หาปลาแล้วปลาห้องก็ได้เจ็ดตัวแล้วทุกคนนี่
มือมือมือ
ได้แล้ววะเป้ซัมนี้
มือ มือหากินข้าวไปแบะไป
ไปเดี๋ยวจะมาไอ้กินอยู่
เกือบเกือบ
นักเกิบเจ้าอยู่
เพิ่มพูดทุกคน คนกินเราสามีเนาะห้องกับบีหลายคน
บ้าโอ้ยนะเติบได้เว้ย
กินเพื่อนเล็กน้อย ไปเมื่อไอ้กินทุกคน
อันกุ้งน้อยน่ะหลายทุกคนแต่เราไม่ได้อันแบบเต็มที่ลุงมาจอมเดี๋ยวมื้อหน้าเราสิมาจอมลองเบิ่งว่ามันสิเฮาที่ลุง
มาฟิว เอาไม่เฮนะเป้ง
อย่าลืม
อย่าลืมไปแล้ว
อย่าลืมเกิบอย่าลืมหอยเกิบ ซื้อไป
มาทุกคนมาฮอตเธอแล้ว
มาเพื่อนแล้วทุกคนเท่ากับเป็นเครื่องเป็นของพอแล้วล่ะนี่มาให้กิน
ฮาเซฟทอดปลาแล้วก็
ปลาเท่ากับสิทอดแล้วทุกคน
แล้วก็ตำมะฮุ่งทุกคนตำหุ่งซึมมากระ
ทอดปลาแล้วก็ตำมะฮุ่ง
เขาเอามากระถินมาหลายๆมือนี่ดิ
ปลาเท่าก็ได้ประมาณหกเจ็ดตัวเลยทุกคน
ผักกับ หอมเปรย์ผักเปรย์ค้างใจ
มีแต่ปลาอันนี้ทุกคนปลากินแรก
ให้เราเขากินก่อนนะ
สาม
อืม โคตรหอมเลยนิ้วมือ
เจ็ดตัวทุกคนแล้วก็แมงดาอีกสองตัวแล้วก็หอย
แมงดาก็เอาไหม
ชอบสีเขียวทำไมเนี่ย
เหม็นที่เต้าของ
กู
อ่าตัว
เราเห็นแล้ว
นี่มาหุ้งทุกคน หนึ่งสองสาม สามคน
แต่จะแซ่บเลยเนาะตะมุตะมิ
แบบ
แต่ตัวจริงอยู่นี่ค่ะ
แม่มันอยู่นี่
พระอากมันเนี่ย จักนะบอก ทั้งจักทั้งพูดบอกจัก
จักเกินเมื่อกี้มันกินแซ่บ
พูดซื่อๆปนกันเนาะ โทรแม่เมา
พี่ทุยาน่ะ
ลูก ตัวว่าผิด ยี่กินถ้าพี่ว่ายี่กินส้มมะขาม ยี่กินบ้องข้าวหลามทุกคน
มึงน่ะทูทู่ยา
ยี่เฮ็ดบ้องข้าวหลามหึงนะจะได้เข้ากับกันเข้าเก้าแล้ว
แต่ได้ได้เข้ามาไหมเอฟหาตัวเจอ
เฮ็ดตั้งแต่ผู้เข้าอันนั้นผู้ เข้าดอก เฮ็ดทอดบ่ ทอดมืดนี่บ่
ทอดกินก็ตามกุ้ง จะทอดก็ทอดจะปิ้งก็ปิ้ง
เออทอดทอดจะสองสองโถ แบบกินให้มันทอดให้มันกรอบๆแล้วก็แบบกินได้มื้อทั้งกระดูกกระเนื้อ
เป็นมาได้หอมมึง จะลงไปตักน้ำกินเลยนี่
นี่กินแกงเขียดน้อยน้องดูนะ เธอก็เยอะไหม
บอมเยอะ
แกงเขียด
เย็นมะนาวมันจะไก่เลย
บิวซ้ำได้กินเขียด
เขียดมะนาวเนี่ยบีบีว่าเลยแบบ มันตัวใหญ่ละแล้วมันขมน้ำแบบตัวน้อย
โตอัน บอมันไม่ได้ตัวใหญ่แม่ไข่แล้วมันขม
อืม มื้อนี้ฉันได้กินสองตับ ตับกุ้ย ตับมะยม
อืมคือจังว่าดีมันนะ
ไปกินตำโกยนะไปเลย เมื่อคืนนี้ พังยานไปเลย ดำ
ลองเชื่อ
ดำเอ้ย ดำ มาเข้ามาโทยนะ
บอกกันให้มา
เข้ามาตื้มหน่อยเดียวนึงได้ เจ้าคนไปเบิ้งดูสักเข้ามาตื้มหน่อยเดียวนึงได้
น่าเชื่อมันดิ
ได้แล้ว
มา
มันรั่ว
พาดูข้าวอีก
อ้อเป็นพุงเป็นผู้ป้าจะมี
ตำหุ่งต้องถาดแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าตำถาด เมื่ออีล่าน้ำออกเปิดขึ้น
เปิดเจ้า คืนเอาเพื่อนเราเนี่ยเรา นะค่อยนะอันหนึ่ง แล้วเกือบจอมแม่งเกือบเห่าเนาะ ไปเจอละถูกเจ้าแท้ๆเลย
เนี่ยจักอยู่ค่ะมีมี
หนาว
มีเยอะเลย
ไม่เจอตั้งนานแล้วมีอันนี้น่ะ
นี่พวกนี้นี่พวกนี้
อยู่ที่ว่ามาร์คทุกคนนักไปทอดไปปิ้ง
เกลือลงไปโป๊ะนึง เสือไปแล้ว
นั่นคืออะไร
ตามตามพี่นาฮัน แต่เอาขึ้นมาเพียนหน้าตาจะไม่ได้
แล้วเหล็กโลหูเขาอยู่ใส่ เล็กขูดมาหุงเขาอยู่ใส่
มันก็น้อยก็เราเป็นมาแล้วเว้ย
น้อยก็เอาต่ำหลายๆเลย ชีวิตติดต่ำ ต่ำมาหุง
เก่งคนเหยียบเจอเจอ
ชีวิตนี้มีแต่ต่ำ
ทีมงานต่
คือจะเหี่ยวเหี่ยวลง
ทีมงานเลยเตย เป็นทีมงาน
อืม
ก็ไปเอานะเห็นโก๊กมันนะคือว่าสิขึ้นเอาได้แล้ว แล้วก็ขึ้นเอาได้เลย
แล้วก็ไปขอน้องเขา
แล้วก็ขึ้นเอาได้เลยแล้วก็เอาโก๊กมา
มีดไม่เห่าเลย
เจอเขามีโตแล้วนะ
ก็ย้ายไป
<laughs>
น้ำมัน
ทำดีเลยน้ำมันยังทำ
พัฒนาลองสูตรใหม่ทุกคนเนี่ยสิลองมาเติมกิน กินจักหน่อยเนาะ อืมมันมีรสชาติเจ้มจน
ปิ้งไก่ข้าวประเดะตึก
สูตรใหม่ ปิ้งปลาทำกิน
ลองชูประเด็น
เพื่อมาปิ้งปลาเสือประเดะ
ชุดใหม่ ชุดใหม่
นี่ไปได้เข้าปากมัน เอาไปทอดมัน เบิ่งน้ำมันกันทุกคน
ด้านหลังนี้
ทุกคนสีน้ำมัน ยันมันอันนั้นดอนฝรั่งแล้วแต่ออกแค่
ได้แล้ว มีฟ้าอีกหน้าตัก
โยโย่
ทำไร
คนบ้านเจอละมือนะ
ตัวเนาะ
เป็ด เอาไปขายได้เลยนะนี่นะ
อันนี้เขาขายนะซึ่งตรงนี้ละแบบ แม่นครึ่งนี่บ่อันนี้ครึ่งนึงแล้วก็ไม่ครึ่งนึงจำเนี่ย
สุดยอดเลย คือชีวิตขนาด แล้วน้ำมันน้อยๆนี่ โอ้หอม
หอมแล้วดิ หอมตดน่ะ
เดี๋ยวบอก
คืออันทอด
เข้าไปเอามากระทินและออกมาบนคือออกมาผัดเป็นขึ้นมา ยังบัดเดดพี่วันดีไป ทอดปลาได้ทุกคนทอดสองตัว
ไก่นั่นเท่ากับปิ้งแล้วทุกคนปิ้งห้าตัว
เดี๋ยวพี่มาตำ
ทั้งปิ้งทั้งทอดเลย
ตำเมื่อกี้ ตำเครื่องปรุงเอ็ดอันตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ปะปะยา ปะยาป๊อกป๊อก ตำหมักหุ่งใส่หมาละกอแล้วก็ใส่ปาปายาด้วย
ตำลูกมิตร น้ำปลาตำดง
มีทางอันเส้นมิตรทักตำปราง พ่อบอ เพชรบอ เอา
ตำเส้นหล่อนกับเส้นแก้วกินเส้นหล่อนเฮ้ยไปกินเส้นแก้ว เอาเถอะ
ฮัลโหลบิชุกับบิช แบบอัน ขาวนะลูกบิชุ
แบบแบบแม่เลยนะแซ่บไหมครับ อันเฟิร์นเนาะ
นั่งหลัง
แต่ว่าเปลี่ยนเป็นเส้นแก้ว แซ่บเลย
ตำฟือตำเส้นเล็กกับแซ่บ
อืมจังมาเถอะ
น้ำตาลที่ตำมะฮุ่งแต่เธอก็มีแต่น้ำตาลแบบนี้ทุกคนอยู่บ้านเท่านั้นไม่มีน้ำตาลปริ๊บอย่างวะน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
มันแบบมันบ่มีเนาะอยู่บ้านเฮา มีก็จะหาซื้ออยู่ซิเลยมีแต่ใช้น้ำตาลอันนี้แล้วก็
ไปโคเอา
น้ำตาลทราย โคกับเป็นน้ำบุเลย
น้ำตาลมะพร้าวอันเดเป้
น้ำตาลมะพร้าวก็บีเคยเห็นแถวบ้านเฮา ในเมือง
น้ำอ้อยดิ
ในเมืองก็บีเคยเห็น
แต่ว่าเขาเฮ็ดอันนั้น มังเลิกเขา
มีมีแต่ไปก้อนก้อนน้ำอ้อยนะแถวบ้านเฮาแต่เสือนอู้ยอยากกินข้าวต้มมัน เดี๋ยวซ้ำไม่สำคัญ เนาะ
ไปเยอะอยู่ไป
ชื่ออ้อยพอ
อืม
จะขับมาชื่อดอก
เลือกเอา แต่เมื่อมันจะมันกินเมื่อมันสิบ่แซ่บ
มืดอยู่ดอก
แล้วจะตำอันนั้นอีกยม
ของซี่บนหน้า
เสื้อถุงยางเขาตู้เย็นทุกอันอันนี้เขากับเซาะชุบกระตุก เอาปะคะท่านได้เอาได้ปะคะ
เข้ามาว่าค้าไปเลย
ได้โลดนะได้
ใส่กันมุกทุกคนไหม
อืมเดี๋ยวแป๊บ
เชื่อแล้วบอกอันนี้นะ อันนี้นะแป้ง ลองเบิ่งดู แป๊บ ก็มือลงไปมันกระทิ้งอ่อนก่อนปั๊บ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  มีมีปกตินอนที่จะไม่เคยกินแก้ม ได้กินแล้วก็หอม
ไปอันน้าเอาปะคะไป
เออเออพูดก่อนไปแห้งก่อน ไว้นะ มีเฮาเดียวยากหุ่นแห้งเลยเว้ย ถุงพามา
อืมชื่อละอัน กระซ่าพักฮองเปนะ
มีเฮาเดียวยากหุ่นแห้ง
ล้างได้ดิ
เดียวโล
เอาอันนี้ด้วยค่ะ
ล้างของหม้อนะ
เอ๊ะ
โอ้ยใช่ไหมใช่ไหมแล้วกูจะตั้งหา
เอ๊ะไปเลย จะกินได้เลย
อืม
อืม
โอ้ย
จะได้ปะ
บอก แบบอะไรนะ
พิมพ์มังก่อน
หิมมาก่อน อืมหิมมาก่อนเออเราไม่รู้จักหิมนะหิมคืออะไรอ่ะ
หิมตัด
อ๋อ
จากก็บอก
อ๋อ
คนละ
อืม
ทำทุกอย่างเพิ่มพุ่ง
เผ็ดมาก
อีเลย ลองกินกับตอนมาเล่นมึงดูนี่ทุกคน
แม่เยอะกันแบบมักขาวเยอะขาวนะ
มะเขือเทศ แต่ว่าเอิญมาเล่นเนาะบ้านเฮา
เยอะผิวดีผิวใสนะ
อืมบีกุนเลย แซ่บ แซ่บเป็ดเป็ด มาได้ทุกคน
มาแล้วทุกคนตำหุ่งปิ้งป่า
พอดี พอดีค้ำเลย
ปิ้งป่าทอดป่า พอดีกินแล้วแรงเลยนะ อืม อู้เม็ดมะเขือจุกๆเลยทุกคนตำมะหุ่งกัน
อืม
เป็นต้นมะกระเด็น โอ้ย นี่
หอมเปรย์ใบง่ายๆ สองใบ
อืม
แซ่บเลยข้าว
อืมค่ะ
อืม อืมปลาเข้ากัน ภูมิใจว่ะ ปากดึงหา
จุงดิ
อืม อยู่ก็มาเล่นไม่เล่นซ้ำมาเล่นเลย แบบนี่
อืม
ไงเนาะ
สองนิ้ว
ซอยชนะตุ้มเขาเป๊ะกระแทบแหละ
กินแล้วก็เป็นสักทีนี่ดิ
อืม มาเล่นนี่แซ่บ หมาน้อยขึ้นมา อืม
อ๋อ
ปะคะ